ป้าเราไปนั่งคุยอะไรกับเขาออกมาเขากลัว ลูกค้าจะมาซื้อของแล้วป้าไปยืนอยู่งั้นเขาก็กลัวไหมอ่ะ
กลัวค่ะฉีดยาแล้ว เอาอะไรจ๊ะ
น้องเขาสตันเลยเห็นไหม
อาจารย์นวดร้านเนี้ย ยาตะกี้หน้า โอ้ยกี่ตัวนะ
ป้าเราถ่ายรูปให้ป้าสวยๆ
ไม่เอา เราจะชอบแกง
แกงคืออะไรเหรอ
แกงส้ม
อ้าวถอดแมสมาน่ารักน่ารักสวยๆสวยมาก
มันตอแหลคนนี้มันคบไม่ได้
ป้าออกมาโพสท่าสวยๆข้างหน้าได้ไหมหนูถ่ายให้
ไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยวหนูจะส่งรูปให้นาแก้วดู
<laughs> ให้คุยกันประจำแบบเมียน้อยกับเมียหลวงคุยกัน คิดถึงพี่ติง
อ่ะฝากความคิดถึงให้นาติ่งเดี๋ยวหนูส่งเป็นไปให้นาติ่งส่วนตัว
นะติ่งรักนะ
โดนแน่
เกลียดแก้โทรด่าฉันเมื่อกี้